สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะพา มาปลูกหอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้คือเป็นแปลง หอมหัวใหญ่ที่เพิ่งลงไปเมื่อกี้ ปีที่แล้วจำได้ว่าก็ พาปลูกไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไร ปีนี้ก็พาปลูกแล้วก็ พอ สัก ฤดูใบไม้ผลิสิ ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหม ทุกเดือนพฤศจิกาธันวาพฤศจิกา ของญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ ก็จะ เริ่ม ปลูกหอมหัวใหญ่นะคะ คือเราจะเพาะกล้าไว้ สักเดือน เอ่อกันยา กันยาก็จะเริ่มเพาะ กล้า หอมหัวใหญ่นะคะ กล้าที่ดีคือ ต้องขนาดนี้นะคะ ต้องได้ขนาดนี้ แล้วก็ความอวบความอ้วนของต้นกล้าก็ ประมาณนี้นะคะ ความยาวประมาณเนี้ย ก็คือง่ายๆคือแท่งดินสอหนึ่งนะคะ ถ้าขนาดนี้นี่คือก็จะได้หัวที่ อวบอ้วน เวลาปลูกก็จะไม่ค่อยมีโรคภัยก็จะแข็งแรงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นต้นกล้า แบบเนี้ย เนี่ย ถือว่าเล็ก ของ Misae นี่จะได้ทั้ง นี่คือเป็นต้นกล้าที่โอเค เหมาะสมที่จะลงปลูก แล้วก็อันนี้ก็ กลางๆนะคะ แต่ว่าอันนี้นี่คือแบบ หัวเล็กมากอะไรประมาณนั้น แต่ว่าถามว่า คือเป็นคนที่เสียดายถ้าเป็นชาวสวน เอ่อหอมหัวใหญ่จริงๆเนี่ย ต้นกล้าแบบนี้นี่เขาจะทิ้งไปเลยนะคะ เปลืองพื้นที่เขาไม่ลง แต่ว่า ของ Misae นี่คือเขาอุตส่าห์แบบงอกขึ้นมาใช่ไหมสงสารเขาว่า ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตเขาอุตส่าห์งอกขึ้นมาก็โอเค ต้นเล็ก เขาจะ โตขึ้นมาเป็นหัวเล็กหัวใหญ่ก็ไม่เป็นไร เราก็เก็บหมดแล้วนะคะ มีพื้นที่เยอะด้วยแหละ อันนี้ก็คือเพิ่งลงเสร็จไปนะคะ เดี๋ยว จะมาพาลง ต้นกล้านะคะ อันนี้เป็นแปลงที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ นี่คือ ที่จริง ปลูกไปแล้วตรงนู้นเนี่ยตรงเนี้ยปลูกไปแล้ว ตั้งต้นแล้วด้วย คือช่วงที่ปลูกเขาจะปลูกใหม่ๆเขาก็จะล้มแบบนี้นะคะ พอเขารากเขายัง พื้นได้เขาก็จะตั้งตรง ไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยมันจะรอดไหม นอนระเนระนาดแบบนั้นรอดนะคะ เอ่อ พวกพืชตระกูลหอมเนี่ย หอมหัวใหญ่ หอม หอมญี่ปุ่น ที่เป็นต้นยาวๆนะคะ เขาจะแบบแข็งแรง ทน ไม่ต้องห่วงนะคะว่าจะรอดไม่รอด เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยนะคะ อันนี้คือเป็นต้นกล้าใช่ไหมคะ ที่จริงรากเขาจะยาว ยาวกว่านี้นะคะ แต่ว่าเราไม่จำเป็นที่ เราไม่ต้องการรากยาวๆ เราก็ใช้มือเนี่ยแหละตัดไปเลยนะคะ แล้วก็วิธีลงปลูกก็คืออย่างนี้นะคะ ขุดใช้มือขุดๆหน่อยนึง แล้วก็เอารากเข้าลงนะคะ แล้วก็กลบ กลบนิดเดียวนะคะ อย่ากลบเยอะ เพราะว่าถ้าเรากลบเยอะเนี่ย ห้าม ห้ามกลบ ห้ามกลบ ให้กลบดินราวๆเนี้ยนะคะ ถ้ากลบดินขึ้นมาสูงขนาดนี้ เอิ่ม พืชตระกูลหอมเนี่ย เขาจะเป็นพืชใน ใน เขาเรียกว่าอะไร พื้นเพของเขาอะ เขาเกิดในที่แห้งแล้ง ไม่ เขาไม่ต้องการความชื้นสูง ถ้ากลบขึ้นมาถึงขนาดนี้นี่ ตรงแถวๆนี้เขาจะเน่า เขาจะไม่โตนะคะ ก็คือเราก็ขุด แล้วก็ทำให้เขานอนๆน่ะนะคะ ไม่ ไม่ต้องตั้งตรงแบบนี้นะ เดี๋ยวเขาตั้งตรงเอง ก็นอนๆเข้าไป แล้วก็กลบ กลบนิดหน่อยนะคะ เนี่ย กลบนิดหน่อยเอง เห็นไหม จะเห็นว่าเขาก็แบบเอ็นๆ เดี๋ยวเขาก็จะแบบค่อยๆ พอรากเขายังเองได้แล้วเขาก็จะค่อยๆตรง ตรงขึ้นอย่างนี้นะคะ วิธีปลูกก็คือง่ายมาก แค่นี้เอง แค่นี้เองนะคะ เนี่ย แค่นี้เอง ง่ายๆ กลบ เห็นไหม เสร็จละ เดี๋ยว Misae จะต้องปลูกเนี่ย แปลงเนี้ย หลังจากที่ปลูกเสร็จไปแล้วหนึ่งแปลง เดี๋ยววันนี้ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงครึ่งได้มั้ง เราๆนั้นเกือบบ่ายโมงแล้วแหละ เดี๋ยวจะปลูกแปลงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวได้ผลผลิตยังไง เดี๋ยวช่วงฤดูใบไม้ผลิจะพาเก็บหอมหัวใหญ่อีกทีนึงนะคะ สวัสดีค่ะ